ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start Smart Key นะครับ Honda Civic FD นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ ADC วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้ง จะได้ไฟ On Check ระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการ Start นะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะ Start ติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะปิดลงนะครับ คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ กรณีที่เราเดินห่างออกจากตัวรถในระยะ 3-5 เมตรนะครับ รถก็จะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ สังเกตกระจกมองข้างจะพับเก็บให้ด้วยนะครับ ถ้ารถล็อกนะครับ เดินเข้ามาใกล้ในระยะนะครับ รถก็จะปลดล็อกให้นะครับ เดินห่างนะครับ รถก็จะล็อกเองนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้วภายใน 15 วินาทีนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ จะมีเสียงตอบรับมา 3 ครั้งนะครับ ว่ารถสตาร์ทติดนะครับ ภายใน 10-15 นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ หลังจากรถดับนะครับ กระจกมองข้างก็จะพับเก็บให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันสั่งเปิดท้ายนะครับ กดรูปรถ 2 ครั้งนะครับ สั่งเปิดฝาท้าย ยกขึ้นได้เลยนะครับ กดรูปรถ 2 ครั้งนะครับ เปิดท้าย 2 นะครับ เปิดฝาท้ายนะครับ ทดสอบในกรณีที่ไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณนะครับ ว่ารถจะสตาร์ทได้ไหมนะครับ ตอนนี้รีโมทอยู่ในรถนะครับ หรืออยู่ในระยะของรถนะครับ เหยียบเบรกกดที่ปุ่ม 1 ครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้ กดที่ปุ่ม 1 ครั้งนะครับ ระบบก็จะปิดลงนะครับ ตอนนี้เราจะเอารีโมทออกห่างจากรถนะครับ กรณีที่ลืมล็อกรถหรือว่า รีโมทอยู่นอกระยะสัญญาณครับ จะมีเสียงเตือน 3 ครั้งนะครับ เสียงเตือน3ครั้งนะครับ กลับมาที่รถหรือว่าไม่มีรีโมทนะครับ รถจะไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับเหยียบเบรกกดที่ปุ่ม1ครั้งนะครับ สังเกตว่าระบบจะไม่ทำงานนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับกดที่ปุ่ม1ครั้ง นะครับเครื่องยนต์จะไม่ทำงานนะครับ ต้องเอารีโมทกลับมาที่ตัวรถนะครับ หลังจากที่รีโมทเข้าใกล้ระยะสัญญาณนะครับสังเกตไฟที่ปุ่มจะทำงานนะครับ เหยียบเบรกกดที่ปุ่ม1ครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ